ทางช่างวิศวกรนี่เขาจะมาศึกษา
ครับ
แล้วก็เปรียบเทียบกันระหว่างการหล่อสำริดของสุโขทัยกับกำแพงเพชรเนี่ยของกำแพงเพชรเราเนี่ยหล่อสำริดได้บางมาก
อืม อ๋อ
มีตัวอย่างหนึ่งอยู่ในคลังผมไม่ได้ออกมาดูเป็น ไหลพระพุทธรูปนะเขาหล่อได้บางมากเลย
ครับ แสดงว่าฝีมือยอดเยี่ยม
คือไล่ขี้ผึ้งดีบางมากเลยครับผม
ครับ อันนี้มา พระบูชาแล้วเนาะ
อันนี้พระบูชาครับ
นี่ลักษณะพระประธานนะ
พระประธานครับ
ครับผม
ส่วนใหญ่
นี่สกุลสุโขทัยเหมือนกันสุโขทัยกำแพงเพชร
สุโขทัยกำแพงเพชร
ครับผม
แต่ที่เราสังเกตว่าเข้ามาชมในพิพิธภัณฑ์นี่ทำไมมาเจอแต่เศียร
เพราะคน ตัดคอไป
เขาตัดคอไปครับหาพระพิมพ์บ้างอะไรบ้างแต่ว่า ทาง กรมศิลป์เรานี่คิดว่าจะทำยังไงให้ เอาเศียรไปนำเศียรนี้ไปต่อกับพระพุทธรูป
ครับ
ให้เข้ากันได้ไหม มีทางบริษัทเขาเสนอตัวมาทำ แต่มาทำแล้วมันไม่ได้ครับ
ไม่สวยใช่ไหม
ไม่สวยไม่เข้ากันไม่ได้รูปทรงครับ
ผมว่าคุณสมัยสวยมากเลยนะ
สวยครับนี่นะแบบกำแพงเพชรครับ
สวยกว่าสุโขทัยอีกเนาะ
ครับผม
ผมว่าสุโขทัยหน้าเหมือนผู้หญิงนะ
หน้าผู้หญิงครับหน้านาง
นี่หน้าเหมือนผู้ชายด้วยแล้วก็หล่อ
ผู้ชายเลยครับครับผม
อ๋อสวยมากเลยแล้วทำไมสวยกว่ารุ่นนู้น
อันนี้พระประธานครับรุ่นใหญ่อันนี้พระบูชา
เล็กกว่าเลยมอง
เล็กกว่าครับ
ดูสวยมากเลย
เห็นไหม
ผมไม่สังเกตทีนี้
สังเกตว่าความสามารถของการหล่อพระแบบกำแพงเพชรนะครับหล่อได้ดีมากเลย
ครับ แต่เราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าพบที่ไหนใช่ไหมครับ
มากครับคือเราเก็บมารวมๆกัน
ได้หมดอันนี้ก็เอามาให้เราแต่นี่เป็นของแท้ใช่ไหมฮะ
ครับผม ของแท้กันหมดเลยครับ
ของแท้นะฮะไม่ได้ทำใหม่นะครับ
ในพิพิธภัณฑ์เราเนี่ย ที่เรารวบรวมจัดแสดงใหม่แล้วก็ปรับปรุงพิพิธภัณฑ์ติดแอร์อะไรต่างๆก็เพื่อคนชาวกำแพงเพชรเราแล้วก็อย่างพระพิมพ์นี่พระบูชาพระพิมพ์อะไรต่างๆเรานำเสนอทั้งหมด
ครับ ครับผม
ปีหน้านะครับเราจะนำเสนอเรื่องพระพิมพ์ของกำแพงเพชรช่วงอยุธยา
ฮะ โอ้โหนี่แม่อยากเห็นจะเพิ่งย้ายนะ
ครับ ครับ
อันนี้ องค์นี้
องค์นี้เป็นองค์ที่สวยนะครับเห็นไหม
ครับผม
เป็นพระแบบกำแพงเพชรแบบสุโขทัยหมวดกำแพงเพชรครับสกุลช่างกำแพงเพชรทำ พระบูชาแบบปางมารวิชัยครับ
ครับ
แล้วก็ เห็นชนวนเขาหล่อไหมครับที่หูที่พระกันเนี่ย
ทำไมยาวจรดอย่างนี้เลย
ก็จะมี เขาเรียกว่าเส้นอะไร เขาจะเอาขี้ผึ้งอะไรมันจะหล่อด้วยกันหมดนะครับมันจะต่อกันไปหมดเลยจะสังเกตว่าตรงนี้เส้นหูเขาจะเชื่อมกับตัวเองเลย
ไม่เคยเห็นมันอาจจะหักหรือไง
ครับผม มันไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ที่เราไม่เห็นเนี่ยมันหักไปหรือไงอย่างนั้นไม่มี
อ๋อไม่มีครับในองค์นี้มี
ถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ยเขาตีไหม
ทางเราไม่ค่อยตีเลยครับ
ไม่ใช่ทาง
ไม่
กรมศิลปากรตีไหม
เราไม่ตีราคาครับว่า
มีแต่นักเลงพระเท่านั้นใช่ไหม
องค์นี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราถือว่าเป็นศิลปะมีคุณค่าทางของชาติเรา
แต่ถ้านักเลงพระเขาถึงจะตีราคา
แต่ถ้าเองว่าเขาไปเข้าตลาดว่าเป็นพุทธภานีก็ตีราคาไปเลยครับ
เขาว่ากันเป็นนิ้วหน้าตัก
เป็นนิ้วหน้าตักเลย5 นิ้ว 7 นิ้ว 9 นิ้วอะไรเงี้ยก็จะว่ากันครับ ซึ่งช่วงหนึ่งเขาก็นิยมกันนะครับ
ครับผม
ในเมืองกำแพงเพชรเรานี้ตลาดผ้าเขาเล่นพระบูชากันเยอะ
ฮะ ครับเดี๋ยวนี้ก็กลับมาเล่นพระบูชากันอีกแล้วฮะ
เล่นพระบูชาครับผม
มันแพงไงฮะ
ครับ
อันนี้
อันนี้เรารวมเฉพาะของเราหมดเลยครับเป็นลักษณะใหญ่เล็กตรงนั้น
5 นิ้ว องค์นี้ทำไมไม่เหมือนใครเลยที่ไม่เหมือนเพราะว่าเศียรหักไปหรือไง
ไม่ใช่ครับคือรัศมีมันหักไปครับ
อ๋อ
รัศมี คือเมื่อก่อนนี่อย่างล้านนานี่พระเขานี่ เขาจะ ตรงรัศมีเขาจะทำเป็นมะนาวครึ่งซีกตุ่มกลมครับผม
ครับครับ
พอมาสุโขทัยนี่เขาจะยกเป็นเปลวขึ้น
แตกต่างกันนิดหน่อยเนาะ
ที่ไหนครับ
มาองค์นี้หน้าพระพักตร์แตกไปแล้วนะ
ช่วงนี้จะเป็นยุคปลายของ
แสดงว่าคนละยุคแล้วเนี่ย
กำแพงเพชรแล้วครับน่าจะเป็นหน้านาง
น่าจะเหมือนคนกำแพงแล้วนะเนี่ย
กลมๆหน่อยครับผม นั่นแหละ
มาถึงองค์นี้
ก็เหมือนกันนะครับ
ตอนนี้หน้าแปลกอีกแล้วนะเนี่ย
ครับจะสังเกตว่า
หน้าไม่เหมือนกับองค์นี้
ถ้าเป็นยุคปลายของถ้าเป็นของกำแพงยุคปลายที่ผมชี้เมื่อกี้เนี่ยจะน่าจะเป็นกลมๆหน่อย
ครับผม แล้วจะนั่งเชิดหน่อยนะ
ครับผม
นั่นองค์นั้นไม่เชิดองค์นี้เชิดมาก
ครับ
เชิดจุดหน้าอกตึงเลยนะ
ครับ
องค์นี้ทองสุกปลั่งเลยครับ
ศิลปสำริดครับ
เป็นสำริดนะฮะองค์นี้ใหญ่มากเลย
ใหญ่มากครับเป็นพระบูชาของสุโขทัยแบบกำแพงเพชรเหมือนกันครับ
อันนี้ก็เป็นพระ นั่งหมดนะ
พระนั่งหมดนะครับ
ตอนนี้เราจะเห็นมีพระยืนอยู่องค์หนึ่ง
อ๋ออยู่ทางนี้นะครับ
องค์นี้สวยมากเลย
อันนี้พระพุทธรูปองค์นี้เรา พบที่วัดตอม่อนะครับอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ที่เราเจอว่าไง
ที่อยู่ด้านใดเลยนะ
สันนิษฐานว่าองค์นี้ คือมันเป็นการสันนิษฐานนะครับเพราะว่า
ครับผม
เราเจอที่ข้างกำแพงวัดแสดงว่าองค์นี้มีคนไปขโมยแล้ว
ไม่เอา
ขโมยด้วยแต่เอาไปไม่ได้ไปทิ้งไว้ข้างกำแพงพอดีเขาขุดแต่งวัดตอม่อเขาเจอ
อ๋อ
แล้วองค์นี้ครับจะสังเกตว่าชำรุดตรงที่ว่าเขาเจาะหาพระพิมพ์เห็นไหมครับ ที่สะโพกและคงยังมีปัญหาเรื่องการหล่อด้วยตรงนี้
ไม่สมบูรณ์เลยไม่เอาไปเลย
ไม่สมบูรณ์เลยไม่เอาไปครับแต่พุทธลักษณะนี่สวยเหมือนกัน
สวย
สวยมากครับผม
สวย สวยมากๆนะ
เป็นลีลาที่สวยแต่ว่า
ดูหน้า
ชำรุดแค่นั้นเองครับ
สวยจริงๆแล้วอมยิ้มนะ
อมยิ้มครับ <laughs> อมยิ้มนิด
จะมีเปลวไหม
ๆมีครับมีหักหายไปครับ คือถ้าสมบูรณ์องค์นี้จะสวยมาก
ครับ
จะมีเปลวแต่ว่าหักไปนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น ชิ้นเยี่ยมของพุทธศิลป์สุโขทัยนะครับ
องค์สมบูรณ์จริงๆอันนี้เราไม่มี
ไม่มีแต่องค์สมบูรณ์จริงๆไงอยู่ที่ตำบลมนทีครับวัดปราสาท
บ้านเรา ที่
เป็นพระพุทธรูปลีลาที่สวยมากแบบสุโขทัยแบบกำแพงเพชรครับ
อันนั้นคงมาจากวัดกาถึงสมั้งองค์นั้น
แถวนั้นแถวตอนนั้น วัดบ้านโคนเนี่ยเขารวบรวมศิลปะแถวนั้นไว้จะสังเกตว่าถ้าท่านเข้าไป ชมพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านของบ้านโคนนี่
ครับผม
จะสังเกตว่ามีทั้งพระพุทธรูปแบบวิทยามากมายแล้วก็มีพระทองคำด้วย
อ๋อ ครับ
แล้วมีพระลีลาแบบสุโขทัยแบบกำแพงเพชรด้วยครับองค์พระพุทธลีลาเขาเรียกพระพุทธลีลาครับผม
ฮะ หลายองค์ ครับผม ครับ อืม ตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวที่คุณสมัยเชื้อทองได้นำเราชม พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกำแพงเพชรเรื่องพระบูชาสมัยสุโขทัยแต่เป็นศิลปะกำแพงเพชรซึ่งนับว่ามีค่าสูงสุดสำหรับคนกำแพงเพชรมากเลยนะครับ วันนี้อยากให้คุณสมัยได้ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมรายการของเราทุกท่านเลยครับเชิญนะ
ก็ ทางพิพิธภัณฑ์เราได้พัฒนา
ครับผม
จัดแสดงให้พี่น้องคนทั่วไปชาวกำแพงเพชรเข้ามาชมนะครับปัจจุบันนี้เราปรับปรุงได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับปีหน้าเราจะปรับปรุงอีกทีหนึ่งก็คงจะเสร็จแล้วก็
ครับ
ดำเนินการเปิดอีกครั้งหนึ่ง ก็คงเร็วๆนี้ครับคงปี 54 คง
ครับผม ก็เชิญชวนให้
ก็เชิญชวนพี่น้องคนทั่วไปหรือท่านผู้ชมที่ อยู่ในกำแพงเพชรนะครับเข้ามาชมศิลปะที่เราเก็บรักษาไว้อย่างดีครับเพื่อเป็นสมบัติของคนกำแพงเพชรตลอดไปถึงลูกถึงหลานเลยนะครับ
ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านจะได้ชมรายการโทรทัศน์นี้อีกครั้งหนึ่งในอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งขณะนี้พิพิธภัณฑ์แห่งชาติกำแพงเพชรเราลงไปแล้ว5ตอนนะ
ครับผม
คุณสมัยอธิบายเรา5ตอนตอนแรก3ครั้งที่มาชมแล้วครั้งสุดท้ายอีก2ตอนและครั้งนี้เป็นตอนที่6นะครับตอนที่6ท่านพิมพ์ไปที่พิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะเข้า Google แล้วพิมพ์ไปที่ภาษาไทยว่าโทรทัศน์วัฒนธรรมนะครับแล้วก็เข้าไปที่ภูมิปัญญากำแพงเพชร หรือพิมพ์ว่าSanti Apairach .com นะฮะก็สามารถชมได้นะครับเป็นรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมแล้วก็มีเนื้อหาภาพทั้งหมดนะครับ สำหรับวันนี้รายการของเราต้องขอบคุณท่านหัวหน้าสมัยอย่างมากเลยครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับครับครับ
และ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ